โปรดติดตามตอนต่อไปทุกคนคะ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำก็ยังคง ไม่ลดลงแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่ารถเยอะมาก เพราะว่าเมื่อกี้นี้ฝนมันตกนะคะ รถก็เลยไม่ได้ค่อยได้สัญจรสักเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้พอฝนหยุดแล้วมอเตอร์ไซค์เยอะ รถยนต์ก็เยอะนะคะ แต่ว่าน้ำยังปริมาณเยอะอยู่นะยังขึ้นสูงอยู่นะคะ แต่ว่าฝนไม่มีเม็ดละ หยุดละ กว่าน้ำจะแห้งก็ประมาณอีก คาดเดาว่าประมาณ 2 ชั่วโมง นะคะ 2 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงว่ามันจะแห้งหรือยัง 2 ชั่วโมง โน่น บางไปซื้อน้ำแข็ง <laughs> ซื้อน้ำแข็งซื้อบุหรี่ <laughs> เมื่อกี้เขาตากฝนมา
แข็งเลยไปที่ก่อนเดี๋ยวบังไปซื้อบุหรี่เพิ่ม
โอเค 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 โอเค